ธิปไตย เราก็ถือเอาวันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันชาติ นะครับ ก็ใช้มาอยู่พักหนึ่ง นะใช้มาแม้กระทั่งการเปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามมาเป็นประเทศไทยก็มาเปลี่ยนเอาในวันที่ 24 มิถุนายนนะครับแต่ 2482 สมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่หลังจากจอมพลป.เนี่ยถูกโค่น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เข้ามาก็ยกวันนี้ออกไป นะฮะ ก็หายไปอีกวันหนึ่ง ศาสนาประจำชาติก็ไม่มี ไม่ประกาศ ทั้งที่ว่าในปฏิทินเนี่ยวันหยุดอย่างน้อย3 วันเป็นวันสำคัญทางศาสนา วิสาขมาฆอาสาฬหะเป็นวันหยุด ให้ประชาชนไปทำพิธีทางศาสนาแต่ไม่ประกาศว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ฝรั่งมันก็เลยไม่รู้ เราเลยได้รับข่าวสารที่มันเศร้าใจบ่อยๆมีการประท้วงต่างชาติบ่อยๆว่าฝรั่งเอาพระพุทธรูปไปทำที่แขวนหมวกเอาไปตั้งวางหน้าบ้านใกล้ที่วางรองเท้า นะฮะมันเพราะอะไรถึงไม่ประกาศ นี่คือสิ่งที่มันไม่มีในประเทศไทยอย่างกรณีวันชาติเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมา พม่านะฮะลาวกัมพูชาเนี่ยก็เพิ่งฉลองวันชาติกันไปไม่ต้องพูดถึงประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆนะฮะอเมริกาฝรั่งเศสไม่ต้องพูดถึงเขาฉลองกันทั้งประเทศเอาใกล้ๆบ้านเรามหาอำนาจบ้านเราเนี่ยจีนพี่น้องเห็นไหมฮะดูข่าวต่างประเทศกองทัพจีนเนี่ย ตบ กองกำลังสวนสนามพรึบ ยาวเหยียด ขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาอวดประชาชนเขาขีปนาวุธเอามา รถถังเอามาจรวดเอามา อาวุธใหม่ๆเอามามาอวดประชาชนเขาว่านี่คือศักยภาพที่ปกป้องพี่น้องชาวจีนของเขาและปกป้องประเทศของเขา นะครับ อีกทั้งเป็นการข่มขวัญประเทศอื่นไปในที ว่าคิดจะยุ่งต่อแย่กับจีนคิดให้ดีนะเว้ยนี่คือถูกต่อต้านพี่น้องเห็นไหม นายพิสิทธิ์ไปไหนชาวบ้านก็ออกไป ออกไป เพราะความรังเกียจเดียดฉัน ว่าเขาไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากปกติ นะครับเมื่อก่อนไม่กี่วันนี้ก็มาที่จันทบุรีนะก็เจอดีกลับไปเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่าการอารักขาเข้มแข็งเราก็อยู่กันได้แต่ข้างนอกนะครับ พี่น้องครับ ในอดีตพญาตาก เคยมาตีเมืองจันทบูรเพื่อรวบรวมไพร่พล กลับไปกู้เอกราชให้กรุงศรีอยุธยา วันนี้อาจารย์สุรชัยก็จะมาตีจันทบูรอีกรอบครับเพื่อรวบรวมไพร่พล กลับไปกอบกู้ระบอบประชาธิปไตยกลับคืนมาพี่น้องฮะวันนี้ผมจะใช้เวลาแค่นี้พบปะกับท่านนะครับอีกสักครู่อาจารย์สุนัยแล้วก็อาจารย์สุชัยจะไล่ยาวหลายหลายเรื่องให้ท่านฟังนะครับมันมีหลายเวทีพี่น้องบางเวทีเป็นนปช.ก็จะพูดถึงเรื่องรัฐบาลและความผิดพลาดอะไรไปวันนี้จะเป็นองค์ความรู้อีกด้านหนึ่งจากผู้มีประสบการณ์ทั้งสองท่านนะครับ นะอยู่กัน จนสุดท้ายนะครับจะฟังสำหรับวันนี้ก็ผมขอทักทายปราศัยกับทุกท่านแค่นี้ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เราก็รับหน้าที่ต่อจากพี่ๆทางจันทบุรีนะคะ ดิฉันชื่อบุญธิดาจาริยังกูลนะคะหรือว่าเรียกน้องเก๋ดีกว่าเพราะว่าถ้าบอกชื่อนามสกุลไปเดี๋ยวสันติบาลจดเร็วแล้วจะจดทัน คุณพี่มาทำอะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นพิธีกรนะคะคู่ขวัญวันนี้เราสองคนจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกร
น้องเก๋ น้องเก๋ไม่ต้องกลัวหรอกนะสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่มานั่งข้างหน้าถ้าไม่นั่งข้างหน้าเดี๋ยวปิดเวทีปิดไฟแล้ว
ปิดไฟเขาไม่เห็นคุณพี่สิคะ
อ้าวคุณพี่สวยคุณพี่เขาเห็นคุณพี่อยู่แล้วเอาขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อยครับ ไม่ได้ยินขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อย โอ้ยพอเรามดแดงมาเขาจุดพลุลับเลย
จุดพลุลับเลยค่ะ ไม่รู้ผู้รับหรือผู้ไล่คุณมดแดงนะคะ
เสียใจไล่ฉันก็ไม่ไป
ค่ะรู้สึกตอนนี้อากาศหนาวว่าข้างหน้าแบบโล่งมากเลยนะคะขยับกันไปข้างหน้านะคะ
คุณพี่ครับมานั่งข้างหน้าหน่อยแล้วจะนั่งอยู่ทำไมข้างหลังถูกจับจะได้ถูกจับพร้อมกัน
จะได้ขนรวมไปเลยทีเดียวนะคะ
ผลรวมไปเลยเข้ามาขยับเข้ามาข้างหน้านะครับผู้ที่อยู่ที่สนามนะครับอ้าวขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อย เมื่อกี้คุณพี่สจเขาพูดเรื่องอะไรอะครับเขาพูดถึงเรื่องพระเจ้าตากสินใช่ไหมครับพระเจ้าตากสินเนี่ยนะน้องเก๋
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
ท่านมี อะไรนะบุญคุณ
คุณค่ะมี
คุณาปกรณ์หรือเปล่า
คุณาประการ
คุณาปการกับประเทศไทยของเราใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ไม่ทราบทำไมน้องเก๋ ทำไมคนดีๆเนี่ยครับที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พระเจ้าตากสินมหาราช
ท่านปรีดีพนมยงค์
ท่านปรีดี อาจารย์ป๋วยอึ้งภากรท่านนายกทักษิณชินวัตรต้องอยู่ประเทศไทยไม่ได้ครับแปลกใจไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ใช่
แปลกใจไหมครับ คนดีอยู่ประเทศไทยไม่ได้คนที่อยู่ได้คือคนเลวใช่ไหมครับ
แล้วเราล่ะคะ
เราเป็นคนดี
อ๋อ
มันไล่ฉันก็ไม่ไป
เมื่อกี้เห็นคุณพี่เดินมาเห็นเขาถ่ายรูปกันแป๊บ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 
อ๋อ ก็ฉันเป็นดาราดังนี่มีแต่คนมาคุณน้องเชื่อไหมเมื่อกี้ตำรวจเดินเข้ามาถึงเนี่ยนะตำรวจเขาเดินมาขอจับมือคุณพี่คุณพี่ก็ไม่รู้เขาคิดวิธีมีร้ายกับคุณพี่หรือเปล่า
เขาซ้อมหรือเปล่าซ้อมว่าจับมือท่าไหนจะได้ใส่กุญแจมือง่ายหน่อย
เสียใจเธอมาจับฉันฉันก็หนีสิเรื่องอะไรฉันจะอยู่ให้โง่ใช่ไหมพี่ ถ้าติดคุกแล้วก็ไม่ได้ด่า
จริงๆแล้วเป็นดาราเนี่ยก็ดีมีทั้งดาราที่ดีแล้วก็ดาราไม่ดีนะได้
ดาราที่ไม่ดี
ใช่หนูได้ข่าวมาอุ้ยเมื่อ2-3 วันนั้นลือกระฉ่อนในอินเทอร์เน็ต
รู้จักไหมได้ยินข่าวไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยินข่าวไหมน้องเก๋
ได้ยินค่ะ
ชื่ออะไรนะ ชื่อดาราที่มันมาด่าเสื้อแดงว่าเป็นรากหญ้าน่ะ
ที่เขาเล่นละครช่องอะไรหลายๆสี
ได้รู้จักไหมครับ ไอ้เป้อะไรนะเป้
เป้ เป้ เป้อารักษ์
เสร็จแล้วพวกเรานะครับก็ไปตามถล่มด่ามันพ่อแม่พี่น้องประชาชนมันบอกว่าอะไรนะมันบอกว่าคนที่ถูกตายนะเป็นแพะไม่รู้เรื่องเป็นคนราก่หญ้าเราออกไปสู้นี่เรารู้เรื่องไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ใช่ ใช
รู้ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่รู้จะไปได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่มันบอกว่าพวกเราไม่รู้เรื่องพวกเราเป็นแพะไอ้ควาย
เขาอะไม่รู้เรื่องมา
มึงอะไม่รู้เรื่อง
ใช่มาแต่งเพลงอะไรไม่รู้เพลงอะไรนะคะ
อะไรนะ
เพลงกระสุนปืน
มันบอกว่าอยากให้เอาเข้าหัวผู้นำถึงเอาเข้ากูก็สู้ต่อไว้จะบอกให้
ใช่เพราะเรายังยืนหยัดที่จะสู้ต่อใช่ไหมคะ
ไม่มีใครมาเป็นแกนนำเราใช่ไหมครับเรานำตัวเราเองใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน มึงจับแกนนำไปแล้วแล้วเป็นยังไงเสื้อแดงก็ยังมากมายมหาศาลใช่ไหมครับ
มากจนเป้เนี่ยต้องออกมาขอโทษ
ต้องออกมาขอโทษเลยนะจะบอกให้
ใช่เพราะวันนั้นหนูก็ไปนี่มาวัดปทุมวันที่19คุณน้องก็ไปได้รับแจก
ไป วัดปทุม
wristband มาสีแดงคุณน้องก็อุ๊ยสวยดีของใครเนี่ยคุณน้องก็มาอ่านอ่านอ่านไปคอเกต
เราก็ไม่รู้นะว่าคอเกตแต่มันเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ใช่แต่ถ้าบอกว่าเขาสำรวจแล้วว่าคนเสื้อแดงเป็นคนที่เยอะในประเทศไทยใช่ไหมคะ
เขาถึงมาเอาใจคนเสื้อแดงใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่ ตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่อยากฝันอยากจะเป็นอะไร ใครอยากเป็นอะไรครับทุกคนมีความฝันหมด
หนูอยากเป็นนางงาม
อ่ะอยากเป็นนางงาม
แต่ว่าหุ่นหนูไม่สูงหนูก็เลยได้เป็นนางงอมแทน
เธอไม่ดูตัวเองฉันเลยนะตอนเด็กๆนะฉันฝันว่าฉันอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์
โอ้โห
แต่ไม่เชื่อเลยนะครับอ่ะจริงๆนะ
อยากเป็นแบบอริสโตเติลเหรอ
ใช่ตอนเป็นเด็กเรียนเก่งมากวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์นี่
5 บวก
ฉัน
5ได้เท่าไหร่คะ
10
100 คูณ 100 คูณ 100
ฉันไม่รู้นี่แต่ว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้เป็นอย่างความฝันใช่ไหมน้องเก๋แต่ว่าเราไม่เคยที่เราจะแบบล้มไปแล้ว
ใช่
เสื้อแดงล้มไปแล้วสู้ต่อไหมครับ
ใช่ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราลิขิตของเราเองใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องชีวิตเราเนี่ยนะครับเราต้องลิขิตของเราเองที่พูดมาเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกนะ
เพราะว่าจะเข้าเพลง
จะร้องเพลง
ค่ะงั้นขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราไม่ยอมให้ใครมาลิขิตชีวิตเราเองนะครับ
ก่อนเคยเชื่อใน
ลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝัน ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร